สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ ครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็ได้พระเก็บสะสมนะมาแบ่งปันนะ เป็นสมเด็จที่ ผมคัดเก็บสะสมมานะครับนะ องค์ชุดนี้ก็เป็นชุดที่มีค่อนข้างราคาสูงนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี นะครับ แบ่งปันพระสมเด็จเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับพี่ นะครับ เดี๋ยวมาชมองค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ นี่พามาชมของสวยๆ ราคาแพงๆกันบ้างนะครับนะ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ อ่าสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้ครับ สวยๆเก่าๆนะครับ องค์นี้ เนื้อพระเก่าถึงยุคนะครับ พี่นะ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่นี่ครับ สวยๆนะครับ องค์นี้นะครับ ที่ผมจะแบ่งปันเย็นนี้นะ นะครับ เป็นองค์ที่ค่อนข้างมีความสวยนะครับ ที่ผม อ่าเก็บไว้นะนี้เก็บไว้เลยนะครับ อ่ามาแบ่งปันนะครับนะ อ่าสวยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อาองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์แบบชัดๆเลยนะ นี่ครับ ใครชอบทักไลน์มาได้เลยนะครับ นี่ครับ ซุ้มเนี่ยหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นะ เป็นพระที่ถูกพิมพ์ถูกเนื้อเลยนะครับ อ่านี่ครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งองค์นี้นะครับ องค์แรกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อมวลสารเนี่ยจะมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ อ่านะครับ สวยนะครับ สวยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงขึ้นเลยนะครับ นี่ตามข้างนี่ครับ เห็นไหมครับ มวลสารนี่ยุบตัวหดตัวนะครับ เห็นไหมมวลสารของเม็ด ซุ้มกอนะครับ นี่ครับ ใครชอบทักไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เห็นไหมครับ มวลสารนี่ชัดเจนเลยครับ นี่ครับ เป็นพระที่ค่อนข้างมีราคาสูงหน่อยนะครับ ชุดนี้นะครับ อ่านะครับ อ่านี่ครับ เป็นพระมีราคาแพงหน่อยนะครับ ใครชอบทักไลน์มาได้นะครับ นี่ครับ มวลสารชัดเจนเลยครับ นี่ครับสวยๆเลยครับด้านหลังนี่ครับมวลสารเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อนี่สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังเลยนะครับองค์นี้นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ อ่าเบอร์หนึ่งนะครับ สวยเลยนะครับพระใช่เลยนะครับใช่เลยนะ พระสวยเนื้อถูกพิมพ์เลยนะถูกพิมพ์ทรงนี้ถูกต้องตามตำราเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใครชอบทักไลน์มาได้เลยนะครับ นะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาเบอร์สองนะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังนะครับ อ่านี่ครับองค์นี้เนื้อตุบตับเลยนะครับเนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่อันนี้นะครับเนื้อตุบตับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับมีคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับ อ่าพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังนะครับพี่ นะครับเนื้อเก่าถึงยุคนะครับเนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเน่าๆเลยนะครับพี่นะเนื้อเน่าๆเลยนะครับ นะครับ ดูครับ ใครสนใจทักไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับองค์ที่สองนะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ อ่านี่สวยๆเลยนะครับเนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่เนื้อนี่สวยๆเลยนะครับ อ่าเนื้อตุบตับเลยนะครับพี่นะ นี่สวยๆนะครับมวลสารนะเม็ดซุ้มกอเห็นไหมครับ อ่านี่ครับเนื้อเน่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ จบเลยนะครับนะ อ่าถ้าเช่าไปแบบนี้คือแบบว่า จะได้พระสวยเลยนะได้พระสวยเลยนะครับ นี่ครับ สวยเลยขึ้นคอได้เลยครับตรงนี้นะครับ หมายเลขสองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ นะครับพิมพ์ เจ ดี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับพิมพ์ฐานแซมนะครับวัดระฆังนะครับ อ่าดูครับ ดูนะการตัดขอบตัดมุมนะพี่นะเห็นไหมการตัดขอบตัดมุมนะเป็นแบบโบราณนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยการยุบย่นย่อการโค้งเอียงนะครับ นะดูครับ นี่อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับดูครับซุ้มนี่หดตัวนะ นี่ครับซุ้มหดตัวนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ ผมบอกเลยครับว่าพระชุดนี้นะครับพี่นะ เก็บได้เลยนะครับพี่นะเก็บได้เก็บเลยนะครับใครมีตังเก็บได้เลยนะครับ พระสวยสมราคาแน่นอนครับพี่นะครับ สวยสมการรอคอยแน่นอนครับพี่นะครับองค์นี้ วันนี้นะครับ นะครับ สวยจริงๆ นี่ครับธรรมชาติสุดๆเลยนะพี่นะธรรมชาติมากๆนะครับใครมีตังเก็บได้เลยนะครับพี่นะชุดนี้สวยจริงนะครับ ขึ้นคอเลี่ยมทองได้เลยครับนะชุดนี้ครับ นี่สวยๆเลยครับพี่นะโอ้ยดูครับวัดระฆังครับ พิมพ์ฐานแซมครับ สวยจริงครับ นะครับสวยจริงๆครับ นี่เนื้อนี่ตุ๊บตับเลยครับพี่ นะเนื้อตุ๊บตับเลยครับพี่ครับ นี่ครับเก็บได้เก็บเลยครับพี่นะองค์นี้นะครับสวยๆครับพิมพ์ฐานแซมครับพี่ครับ นี่ฐานแซมครับมวลสารดูครับนี่ยุบตัวหดตัวครับ นี่ครับ อ่าสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ พระเก่าถึงยุคนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้ครับพี่ นี่ดูเนื้อนะเดี๋ยวดูเนื้อนะนี่เห็นไหม โอ้เนื้อนี่ตุบตับเลยครับพี่ครับเนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่เนื้อตุบตับเลยนะพี่นะนะครับเนื้อตุบตับเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับองค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่ครับเก็บได้เก็บเลยพี่นะเก็บได้เก็บเลยนะ ผมบอกเลยครับพี่สวยจริงนะพระชุดนี้ครับ นี่ครับ สวยจริงครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับหมายเลขสี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ครับ ดูครับด้านข้างนี่ครับมีรอยยุบย่อออกไปเลยนะครับ เม็ดมวลสารนะครับเห็นไหมครับ นี่สวยๆเลยพี่ เนื้อเน่าๆเนื้อตกผนึกเลยนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วเลยนะพี่นะ เนื้อนี่ตุบตับเลยพี่เนื้อตุบตับเลยนะครับนี่ นะครับหมายเลขสี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาหมายเลขห้านะครับ หมายเลขห้านะครับนี่อยู่ในกรอบนะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวผมว่าผมแกะให้ดูเลยดีกว่าเนาะ เพราะพาราคาสูงนะจะได้ดูครบทุกมุมนะพี่นะ อ่า โอ้ยมันเป็นในนี้นี่หว่า มันเป็นเกลียวสลักนี่หว่าพี่เดี๋ยวนะ เกลียวสลัก นี่ นี่ครับ แล้วผมจะใส่ได้ไหมเนี่ย นี่แกะให้ดูนะ นี่ครับ หมายเลขห้านะครับ นี่ครับหมายเลขห้านะครับดูครับโอ้โหดูครับพี่ นี่ครับ ดูครับความเก่าครับพี่ดูความเก่าครับเนี่ย นี่นะครับหมายเลขห้านะครับองค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับดูครับมวลสารนี่ครับ นี่สวยๆเลยนะครับหมายเลขห้านะครับองค์นี้ครับ เนื้อนี่ตุบตับเลยครับพี่นะครับเห็นไหม นี่เนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่ครับหมายเลขห้านะครับองค์นี้ครับ สวยนะครับสวยแชมป์เลยนะครับ นี่นะครับหมายเลขห้านะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหดูครับพี่มวลสารเนื้อนี่จัดจ้านมาก นี่ครับ อืม ข่าวน้ำมันตั้งอิ้วนะครับพี่เนี่ย นี่ครับดูครับมวลสารครับเนี่ย อ่านี่ครับมันสวยอย่างนี้นะพี่นะองค์ละพันห้าเนี่ยมันต้องสวยเลยนะ นะครับไม่ใช่ว่าผมเอาพระนั่นๆมาขายให้แบบพันแพงๆนะ นี่พันห้านี่สวยสมราคาแน่นอนครับพี่ นะฮะสวยนะครับ นะครับนี่ครับพันห้านะครับพี่นะครับหมายเลขห้านะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับพี่นะ ต่อมานะครับ ต่อมาหมายเลขหกนะครับนะ เดี๋ยวผมเอาสลักไว้ก่อน นี่ครับแกะสลักออกนะครับ นี่หมายเลขหกนะเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับ ไม่รู้ตอนใส่จะใส่ให้พี่ๆได้หรือเปล่านะครับเนี่ย นี่ หมายเลขหกนะครับตรงนี้ครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังครับพี่นะครับ นี่ครับโอ้โหหนาปึกเลยครับตรงนี้ครับนี่ โอ้โหองค์นี้หนาปึกเลยพี่นะแล้วดูดิขอบปิ้นเป็นธรรมชาติเลยครับ พิมพ์ เจ ดี นะครับพี่ ครับพิมพ์ เจ ดี นะครับ นี่ครับโอ้โหพี่ๆครับนี่ ดูครับ นี่พิมพ์ เจ ดี วัดระฆังครับพี่ นะครับพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังครับเบอร์หกนะครับองค์นี้ครับ โอ้โหพี่ๆครับดูดิ สวยมากครับ นี่ครับ มีพี่ๆหลายท่านถามนะแบบอยากชมพระ สมเด็จสวยๆแพงๆนะครับนะนี่นะครับ นี่เลยครับพี่นะพิมพ์ เจ ดี สวยแพงแรงจบนะพี่นะ นะครับสวยแพงแรงจบ อ่านี่สมราคาครับพี่นะครับ หนาปึ๊กเลยพี่ตรงนี้นะเห็นไหม หนาปึ๊กเลยครับพี่โอ้โห นี่ธรรมชาติสุดๆเลยครับ นี่ครับ นะครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่นะครับดูครับ เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับพิมพ์ เจ ดี นะครับสวยมากครับสวยแชมป์เลยนะองค์นี้นะ ให้แชมป์ได้เลยครับนะถ้าประกวดเนี่ยครับเนี่ย นะครับ อ่าเบอร์หกนะเบอร์หก ต่อมาเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดอ่าเบอร์เจ็ดนี่ต้องแกะห่วงนะครับ นี่นะเบอร์เจ็ดนะครับสวยนะครับ สักครู่นะครับพี่นะ นี่ครับ สวยครับ บอกเลยครับว่าสวยจริงๆ นี่ครับ เบอร์เจ็ดนะครับตรงนี้ นี่ครับ เส้นขอบบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยครับพี่ นี่ครับ เบอร์เจ็ดนะครับ ดูเนื้อครับ โอ้โห พี่ๆครับ สวยๆเลยครับ สวยธรรมชาติเลยนะพี่นะ นี่ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ เบอร์เจ็ดนะครับ ตรงนี้เบอร์เจ็ดนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ครับ สวยแชมป์เลยครับพี่ นะครับ สวยแชมป์เลย ตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับพี่ หนาๆสวยๆเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่นะครับ มวลสาร ครับ เบอร์เจ็ดนะครับ ตรงนี้ครับ เบอร์เจ็ดนะครับ อ่า ต่อมาเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปด นี่ครับ เบอร์แปดนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ต้องแกะกรอบนะ ผมไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะ <laughs> ผมไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะครับ ก็เลยแกะกรอบให้ดูเลยนะ ปกน่าจะแกะกรอบตั้งแต่ตอนแรกนะครับ นี่นะ เสียเวลานิดนึงนะพี่นะ อ่า นี่ครับ เบอร์แปดนะครับ อันนี้เบอร์แปด นี่ครับ ดูเบอร์แปดนะครับ สวยแชมป์เลยครับพี่ นี่ดูซุ้มครับ ซุ้มนี่หดตัวเลยครับพี่นะ ซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยครับพี่ ดูครับ เนื้อมวลสารนี่ โอ้โห ดูครับ นี่ครับ นี่สวยๆครับนะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เบอร์แปดนะครับพี่สวยมากๆเลยนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับพี่นะครับ เบอร์แปดครับตรงนี้ นี่ นะครับดูครับนี่โอ้โหดูด้านหลังในมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนี่ครับดูเนี่ย เห็นไหมครับ สวยๆเลยนะครับ เบอร์แปดนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ นี่เบอร์แปดนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเบอร์แปดนะครับ ต่อมาเบอร์เก้านะครับเบอร์เก้า นี่ครับเบอร์เก้าองค์นี้นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ เบอร์เก้านะครับตรงนี้เบอร์เก้านะครับ นี่เบอร์เก้านะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับดูครับ เบอร์เก้านี่ จะเป็นพิมพ์ลุงพุธนะครับเบอร์เก้าเนี่ยครับ นี่ครับดูเนื้อมวลสารนะครับ นี่โอ้โหพี่ๆครับ ผมบอกเลยครับพี่นะเก็บได้เก็บเลยครับพี่นะพระสมเด็จวันนี้นะครับ นี่ครับ สวยแชมป์เลยครับพี่นะสวยแชมป์เลยครับพี่ นะครับสวยแชมป์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ลุงพุธนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะตรงนี้นะครับ นี่โอ้สวยแชมป์เลยครับพี่ นี่ครับพิมพ์ลุงพุธนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับพิมพ์ลุงพุธนะครับ เบอร์เก้านะครับเบอร์เก้าตรงนี้นะครับ ต่อมาเบอร์ สิบนะครับเบอร์สิบ นี่ครับเบอร์สิบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เบอร์สิบนะครับ นี่ครับ เบอร์สิบเบอร์นี้นะครับ นี่องค์ที่สิบนะครับ โอ้โห ดูครับพี่ครับ สวยจริงๆนะครับ มีเส้นใต้ฐานนะครับ เนี่ยมีเส้นใต้ฐาน นี่ครับ เบอร์สิบนะครับ ตรงนี้ ซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้ย สวยๆเลยพี่ นะครับ เบอร์สิบนะครับ องค์นี้ครับ โอ้โห พี่ครับ สวยแชมป์เลยพี่นะ เนี่ย นะครับ เนี่ยดูเม็ดมวลสารเลยพี่ นี่ครับ นี่ดูครับเนี่ย สวยนะครับ ให้ภาพบรรยายเลยนะครับพี่นะ ความสวยนี่ให้ภาพบรรยายเลยนะ คือผมจะไม่พูดเยอะเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยสวยนะครับ พระสวยถูกพิมพ์นะพี่นะ นะ พระสวยถูกพิมพ์ถูกเนื้อเลยพี่นะครับ นะ จะให้ความสวยเนี่ยบรรยายเลยนะพี่นะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เบอร์สิบนะครับ ใครชอบโทรเข้ามานะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับ นี่เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ แกะให้ดูนะครับ นี่ครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่รอยหนอนร่นเต็มเลยนะครับ โอ้โห พี่ดูนะครับเนี่ย เนื้อเกล่าแกร่งนะครับ นี่ดูมวลสารยุบตัวเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่มวลสารครับพี่ โอ้โห ดูครับ ให้ภาพบรรยายเลยนะพี่นะ ความสวยนี่พี่นะครับ นี่ นี่ นี่รอยปูไต่รอยหนอนด้นเลยครับพี่ สวยจริงๆครับพี่นะ นี่สวยจริงๆครับนะเบอร์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นะสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับวันนี้พระสมเด็จสวยแชมป์ทุกองค์เลยนะพี่นะวันนี้คัดขึ้นมาแบบ ให้เฉพาะ พี่ พี เอฟ ซี แบบ วี วี ไอ พี เลยนะครับพี่นะ สนใจอยากเป็นลูกค้า วี ไอ พี ทักไลน์มาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ